Good evening. Welcome back to English for Lawyer Online by Doctor Nisit. Today we're going to talk about part of speech and legal terminology regarding public law. สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับอาจารย์นิสิตในรายการภาษาอังกฤษสำหรับนักกฎหมายออนไลน์นะครับ วันนี้อาจารย์จะมาช่วยทบทวนความรู้ในส่วนของ part of speech กับกฎหมายมหาชน มีคำศัพท์ สี่ คำนะครับ อาจารย์อยากให้นักศึกษาทุกคนตั้งใจทบทวนความรู้วิชานี้ เพราะนอกจากใช้ในการสอบเป็นเนติบัณฑิตแล้ว ยังสามารถใช้ในการสอบอัยการผู้พิพากษา และยังมีประโยชน์มากสำหรับการประกอบวิชาชีพนักกฎหมายในอนาคตนะครับ อาจารย์ไม่อยากให้นักศึกษาเก็งข้อสอบหรือเสียเงินจำนวนมากในการติวเรียนพิเศษข้างนอก อาจารย์อยากให้นักศึกษาทบทวนคำบรรยายและเอกสารการสอนต่างๆนะครับ เพราะอาจารย์เชื่อว่านักศึกษาทุกคนทำได้ และอาจารย์เชื่อว่าภาษาอังกฤษเปลี่ยนชีวิตพวกเราได้ครับ เอกสารการบรรยายนะครับ นักศึกษาสามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ของเนติบัณฑิตนะครับสำหรับเอกสารบรรยายครั้งนี้อาจารย์สรุปทบทวนความรู้เอกสารของท่านอาจารย์ปณตพร ชโลธรในส่วนของกฎหมายมหาชนนะครับ โดยเนื้อหาจะแบ่งเป็นสามส่วนก็คือ ส่วนคำศัพท์ ส่วนโครงสร้างประโยค และการอ่านบทความสั้นๆครับ มาดูส่วนแรกกันก็คือ part of speech ภาษาอังกฤษจะมีชนิดของคำแค่ แปด ชนิดเท่านั้นเอง หนึ่ง nouns ก็คือคำนาม คำที่แสดงใช้เรียกคนสัตว์สิ่งของ สอง verb คำกริยา คำที่แสดงอาการของประธาน สาม pronouns ก็คือคำสรรพนาม คำที่ใช้แทนคำนาม สี่ adjective หรือคุณศัพท์ใช้ขยายคำนาม ห้า adverb คำวิเศษใช้ขยาย verb หรือ adjective หก preposition คำบุพบทใช้ชี้ถึงสถานที่ทิศทางหรือแสดงความเป็นเจ้าของ เช่น with, to, under, over, by, for conjunction คือคำสันธานใช้เครื่องเชื่อมคำหรือเชื่อมประโยค เช่นคำว่า and, but, also, although และ interjections คือคำอุทาน ลองมาดูตัวอย่างประโยคด้วยกันนะครับ Thailand is a beautiful country. Thailand ประเทศไทยเป็นประเทศที่สวยงาม Thailand เป็นคำนาม is เป็นกริยา country เป็น noun beautiful เป็น adjective The sleeping bear hibernated all winters. หมีที่นอนหลับอยู่จำศีลตลอดฤดูหนาว Sleepy ขยาย bear จึงเป็น adjective bear เป็น noun hibernated เป็น verb all winter เป็นส่วนขยายเป็น noun ครับ Sarah ran very quickly to school. ซาร่าวิ่งอย่างรวดเร็วไปที่โรงเรียน Sarah เป็น noun ran เป็น verb ช่องที่สองของ run แปลว่าวิ่ง very quickly ขยาย ran อีกครั้งหนึ่งจึงเป็นคำวิเศษหรือ adverb Tom doesn't have enough experience, therefore we will not hire him. Tom ไม่มีประสบการณ์เพียงพอ ดังนั้นพวกเราจึงไม่จ้างเขา Tom เป็นคำนาม doesn't have เป็น verb แปลว่าไม่มี Experience เป็น noun แปลว่าประสบการณ์ enough เพียงพอเป็น adjective therefore เชื่อมสองประโยคเป็นคำสันธาน we เป็น pronoun will not hire เป็น verb him เป็นสรรพนามแทนคำว่า Tom I spilled the coffee everywhere. Oops. ฉันทำกาแฟหกไปทุกที่เลย Oops. ฉันเป็น pronouns spill เป็น verb coffee เป็น noun everywhere เป็นบุพบท oops เป็นคำอุทานครับ เรามาดูบ้างว่าถ้าเราเปิด dictionary ภาษาอังกฤษแล้วเราเจอภาพแบบนี้มันหมายถึงอะไร คำแรกตัวแรกนั่นหมายถึงคำที่เราค้นหานะครับจะเป็นคำแรกตัวหนาที่สุด ถัดไปจะเป็น pronunciation คือการออกเสียงของคำนั้น ส่วนที่ สาม ก็คือ part of speech มันเป็นคำชนิดไหน ในที่นี้ก็คือคำนาม มีตัวเลข สอง ตัวเลขแปลว่าคำนี้มี สอง ความหมาย first definition แล้วก็ second definition ในส่วนท้ายเราเห็นคำว่า sample sentence นั่นก็คือตัวอย่างประโยคครับ เรามาดูอันนี้นะครับ happy เป็นคำที่เราค้นหา ถัดมาก็คือ happy เป็น pronunciation เป็น phonetic ในการอ่านออกเสียง adjective คือคำคุณศัพท์ชนิดของคำ ยังมี happier happiest นี่คือการผันรูปของ adjective เป็นขั้นกว่ากับขั้นสุด มีตัวเลขทั้งหมด สาม ตัวเลข นั่นหมายถึง happy มี สาม ความหมาย และในท้ายแต่ละความหมายก็จะมี sample sentence ก็คือตัวอย่างประโยคครับ มาดูคำศัพท์กันบ้าง คำแรกคือคำว่า public public แปลว่าสาธารณะ แปลว่ามหาชนก็ได้ public funds กองทุนสาธารณะ public law กฎหมายมหาชน public order ความสงบเรียบร้อยของประชาชน public prosecution การดำเนินคดีของรัฐ public official เจ้าหน้าที่รัฐ public meeting การประชุมที่เปิดเผย public road ถนนสาธารณะ public library ห้องสมุดประชาชน public fact ข้อเท็จจริงที่รู้กันอยู่โดยทั่วไป ถ้า public เป็น noun ก็จะแปลว่ากลุ่มคนก็ได้ สาธารณชนก็ได้ ถ้าเป็น idiom คือสำนวน เช่น in public แปลว่าในที่สาธารณะ คำตรงกันข้าม antonym ก็คือ private private แปลว่าส่วนตัว หรือที่บางครั้งเราเรียกว่า private นั่นเองครับ Regime regime a system or method of government นั่นคือความหมายจาก Cambridge Dictionary a government, especially an authoritarian one นั่นคือความหมายจาก Webster คือรูปแบบหรือระบอบการปกครอง ระบอบการเมืองเรียกว่า political regime ระบบการเมืองต่างกันนะครับ เรียกว่า political system Plato เป็น philosopher ก็คือนักปรัชญาได้แบ่ง regime ไว้ ห้า ประเภทก็คือ aristocracy, timocracy, oligarchy, democracy and tyranny.
ต่อไปคำว่า government ง่ายๆเลยครับคือรัฐบาล มาจากคำว่า govern แปลว่าปกครองบวก suffix ment เป็นคำนาม เช่นเดียวคำว่า development develop แปลว่าพัฒนา development ก็คือการพัฒนาคำต่อไป sovereignty sovereignty เป็นคำนามก็คืออำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศใช่แล้วครับ นั่นคืออำนาจอธิปไตยนั่นเอง และคำสุดท้าย sovereign sovereign ถ้าเป็นคำนามก็คือเจ้าของอำนาจอธิปไตย หรือผู้ปกครองผู้มีอำนาจสูงสุดในการปกครอง ถ้าเป็น adjective ก็คือคำที่แปลว่าเกี่ยวกับอำนาจอธิปไตย ไปวางไว้หน้าคำนำ เช่น sovereign power sovereign authority ที่เป็นของผู้มีอำนาจสูงสุด sovereign nation sovereign state รัฐที่มีอำนาจอธิปไตย รัฐที่เป็นอิสระ หรือ sovereign rights ที่มีอำนาจสำคัญมากหรือปฏิเสธไม่ได้ ขอนักศึกษาทุกคนตั้งใจเรียนวิชานี้ทบทวนความรู้และให้ได้คะแนนเต็มนะครับ พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ